You see the bird? Over there.
О, сколько?
น้องเมลีตรงนี้จ้ะค่อนข้างใหญ่จะคนมาเยอะๆเพื่อนๆนะสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคน นอนบ้านพี่สายเพิ่งตื่นนะจอยเพิ่งตื่นจอยกับน้องเมลีกำลังจะกินอาหารเช้าจ้ะอืมใส่อย่างนี้น้องน้องเมลีกินอาหารเช้าอยู่จ้ะเพื่อนๆนะแต่เช้าเกินนะแต่เช้าเกินตอนนี้จอยก็จะกินขนมปังจ้ะน้องเมลีก็กินอาหารซีเรียลกับนมตอนเช้าเนาะจอยก็ขนมปังทาเนยแล้วก็กาแฟจ้ะนางก็ตื่นมานางก็เอาเงินมาอวดฟันหลุดไงนะฟันที่โยกโยกอ่ะของน้องเขาหลุดเอาเงินมาอวดนะจอยว่า fairy coming อากาศหนาวจ้ะวันเนี้ยนะเมื่อคืนนี้อากาศเย็นมากเลยจะจอยนอนจอยรู้สึกว่ามันเย็นมันเข้าหน้าหนาวแล้วเพื่อนๆจอยไม่ชอบให้ขนมปังไหม้นะอาหารเช้าของที่นี่ก็อย่างนี้นะจ๊ะนี่จ้ะไม่ชอบเกรียมจอยไม่ชอบเกรียมนะพี่แอนดี้นี่ชอบแบบเกรียมๆจ้ะจอยไม่ชอบเกรียมจอยชอบประมาณนี้หมดแล้วเหรอลูกเห็นไหมเห็นไหมน้าจอยเห็นของน้าจอยไหมนี่น้าจอยชอบเนยเยอะๆอืมน้องเมลีมาเช็คว่าน้าจอยโอเคไหมเพื่อนๆเอ้ย
Hello.
ฮัลโหลน้องเมลีบอกสวัสดีค่ะเดี๋ยวน้าจอยไปหานะลูกเนาะหนูหนูนั่งรอกับโต๊ะก่อนเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวน้าจอยไปหามาหามาเช็คมาถักมาดูว่าน้าจอยขนมปังน้าจอยนี่โอเคไหมเพื่อนๆนะไปไปกันนี่
England ค่ะ
สวัสดีฝั่งอีกแวนค่ะน้องไม่ได้ให้ดูเขาดูฟันนะดูฟันหล่อแล้วนะลูกเนาะฟันหลุดละ
น้องเอา five pound
น้องได้ five pound อืม
อือฮึ five บาท
No, not five baht. It's a lot more than that. I think about two hundred บาท
Ooh.
You know น้องเมลีก็ดื่มนมตอนเช้าจ้ะแล้วก็ซีเรียลของจอยก็ขนมปังนางก็ไปดูจอยว่าจอย take care จอยดีมากเลยน้องน้องเมลีนะกลัวน้องจอยไม่ได้กินอืม
Mm.
You sleep okay last night?
Yeah.
อื
I didn't hear Tooth Fairy come.
You don't know. You sleep so good the why.
Mm-hmm. She quiet.
We never hear Santa or fairy coming.
No.
If even they not noisy and they they think children not sleep, they not coming, you say.
Oh.
They coming when you sleeping.
Like Father Christmas comes at midnight.
Mm-hmm. When you very deep sleeping. That why they coming. Even you not deep sleeping, they not coming. They think you want to to nosy.
Like see your presents early.
Yeah. Mm-hmm.
'Cause I want it to be a surprise.
Mm. What time you went to bed last night?
Uh, about nine, half past nine.
Not joy go with what time? Before eight o'clock.
Yeah, almost half past seven.
อืม half past seven นะนะน้าจอยเป็นน้าจอยไปนอนเร็วจ้ะ
Now driving wow.
อือฮึน้าจอยเป็นหวัดน้าจอยกินยาน้าจอยเลยไปนอนเร็วเมื่อคืน
Mm-hmm. <clears throat>
อร่อยจ้ะกินกับหลาน It's nice น้องเมลี
Yeah. ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเดี๋ยวน้องเมลีก็กินเสร็จก็ไปล้างหน้าแปรงฟันนะลูกนะ แล้วเราไปเดินกันไหมไปเดินออกกำลังกาย exercise
Mm-hmm.
I think today have car boot sale up there.
Yeah.
You went with your mommy before long time ago.
Yeah. Yeah.
We can go have a look car boot sale. Maybe they when they have, yeah. That your mommy sleeping, your daddy sleeping.
Mm-hmm.
น้องเมลีไปยอร์กสนุกไหมลูกไปยอร์ก
จะสนุกค่ะ
ชอบไหม
ชอบค่ะ
สดสดสดน้ำจ้ะน้ำมิเขาเรียกมีน้ำนมอือหือเสียงสดอ่ะ <laughs> Good girl นะดื่มไปเยอะๆนมลูกแข็งแรง Look like you that one. <laughs> เป็น rabbit ด้วยเนี่ย
Milk all over my mouth.
อืม go in there.
Yeah.
That one night where you buy from?
Uh, I can't remember.
You cannot remember.
No.
Hmm. What time grandma coming then?
Half past eleven.
Mm.
Sometimes she goes to church.
Maybe he go to the church today.
Yeah.
Mm. เด็กจ้ะตื่นแต่เช้าตื่น
Octopus.
Octopus อ๋อเอามาโชว์เขาหน่อยลูกเอามาให้เขาดูหน่อยเออนี่ได้มาจากยอร์กนี่น้องเมลีไปยอร์กน้องเมลีได้ได้มาคนละอันกับลูกคิติน่าคิดลูกคิติน่าก็ได้แล้วน้องเมลีก็ได้เนาะน้องเมลีเนาะ
Mm-hmm.
เขากินเสร็จแล้วเขาจะรู้หน้าที่นะเพื่อนนะเขาจะเอาจานไปไว้ตรงอ่างล้างจานจ้ะเนี่ยถ้วยชามแก้วเงี้ยเขาก็เอาไปเก็บแล้วเขาก็จะไปล้างหน้าแปรงฟัน
We are not.
ไม่ยาน้องโอ้ก็กินด้วยเหรอลูกกินทุกวันเหรอ You have to take every day.
Yeah.
That's good.
Almost take all of them.
อ๋อวิตามินอ่า good girl. Like your jelly.
Mm-hmm.
How many you have to take? One a day?
Yeah.
Mm, good girl. And after you go brush your teeth, get change, yeah?
Mm-hmm.
แล้วน้องน้องก็จะไปล้างหน้าแปรงฟันจ้ะอาจ้ะนะเด็กก็อย่างเงี้ยจ้ะเดี๋ยวก็จะมาออกไปเดินกันข้างนอกจ้ะนะน้องไปไปล้างหน้าแปรงฟันให้น้องเขาไปล้างหน้าแปรงฟันจ้ะนะแล้วก็พวกจอยกับน้องเมลีก็จะออกข้างนอก พี่ทรายจะออกไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้จ้ะเพราะพี่ทรายทำอาหาร อาหารเช้าอาหารวันอาทิตย์ให้ให้ย่านะให้ย่าแล้วกินกับครอบครัวจ้ะจอยก็เดี๋ยวก็กลับบ้านนะพี่แอนดี้ไปไปช้อปปิ้งกับน้องแอนก่อนน้องแอนน้องไมค์แล้วก็จะตะเลิดมารับจอยจ้ะกาแฟจ้ะเนี่ยจ้ะลูกอันเนี้ยย่าจอยเอาไปเก็บไปทำทำทำไวน์ทำเบียร์จ้ะเนี่ยดกมากนะเขาเอาไปทำไวน์ทำเบียร์เพื่อนๆ พวกเนี้ยนะน้องไม่ลีนเนาะไปเราไปคาบูเซลกัน
Mm.
เดิน
Well.
เนี่ยจ้ะดกดกคักดกแน่ ไม่ใช่บลูเบอรี่นะเพื่อนๆนะไม่ใช่บลูเบอรี่จ้ะไปกับหลาน ไหน ไปนี่จ้ะนะจะพากันไป car boot sale ขายของมือสองเพื่อนๆนะไปซื้อของไปดูของมือสองที่ car boot sale จ้ะ จอยก็ออกมากับน้องเมลีนะเพื่อนๆนะ อันนี้ car boot sale ที่วาตาบี้จ้านะเดินมากับน้องเมลี เดินมากับหลานจ้ะ ข้างบนนั่นอาจจะเป็น car boot sale ไปดูกันจ้าว่ามีอะไรมั่ง น้องเมลีตรงนี้จ้ะค่อนข้างใหญ่จะคนมาเยอะๆเพื่อนๆนะ โดนัทจ้ะ โดนัท and what is it? Sock burger. You see the bird over there?
Whoa, сколько?
น้องเมลี่ ยอดดอกไม้งามมากเลย
We got nothing.
มีแล้วก็ nothing มันไม่มีอะไรที่จะซื้อจ้ะเพื่อนๆนะ มันมีแต่ของอย่างที่จอยไม่ต้องการนะจ๊ะนะ น้องเมลีก็ไม่ได้อะไร จอยก็ไม่ได้อะไรจะมาเดินดูเฉยๆนะน้องเมลีเนาะ
Mm-hmm.
ไม่มีอะไรที่เราต้องการจะซื้อเลยไปจะกลับบ้านกันจ้ะเพื่อนๆ มาถึงบ้านกับน้องเมลีเนี่ย นะ มีลูกแพรเพื่อนๆ แพรมีอยู่กิ่งเดียวเนี่ยนะ ทั้งต้นมีอยู่กี่ลูกนี่ของของพี่ทรายแล้วในบ้านพี่ทรายแล้วเพื่อนนะ แล้วกัน มีอยู่เจ็ดลูกจ้ะ มีอยู่เจ็ดลูก มีกิ่งเดียวเนี่ย ทั้งต้นกิ่งเดียว อาจารย์เหนื่อยมากเพื่อนเดินไปกับน้องเมลี ร้อนด้วย โอ้โห แบบคนเยอะ ก็อย่างที่เห็นนะจอยก็ถ่ายได้นิดๆหน่อยๆนะเพื่อนนะ ไม่ไม่สามารถที่จะถ่ายได้เยอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคนเขาเยอะจ้ะไม่มันไม่สะดวก อ่าจ้ะ car boot sale ขายของมือสอง มีทุกอย่างนะ มีทุกอย่าง แต่จอยไม่ได้ซื้ออะไรหรอก ดูเฉยๆนะ เสียค่าเข้าหนึ่งปอนด์ก็ประมาณสี่สิบสี่บาทอะจ้ะสี่สิบสี่บาทสี่สิบห้าบาทประมาณเนี้ยจ้ะ นะเพื่อนๆนะ จ้ะโอ้เย็นตอนเนี้ย โอเค ยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บาย